สิทธิที่เป็นจริงของคนพิการ Make the Right Real
ช่วงสิทธิที่เป็นจริงของคนพิการ Make the Right Real โดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันนี้เราขอเชิญชวนให้คุณผู้ชมรู้จักกับสิทธิของคนพิการเกี่ยวกับศูนย์สื่อการศึกษาเพื่อคนพิการ ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้ให้ความสำคัญของสื่อการศึกษาเพื่อคนพิการ เพื่อให้คนพิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ผู้พิการเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจว่าตัวเองเป็นผู้พิการแล้วจะต้องอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับมีการศึกษาหาความรู้นะต่างๆมากมายนะครับ การที่เป็นผู้พิการนั้นไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคนที่จะต้องเป็นปัญหาทางสังคมนะครับนะแต่คนเหล่านี้นะครับลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองนะครับโดยที่มีครูอยู่ด้วยนะครับที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจครับ
ศูนย์การศึกษาเพื่อคนพิการ ภายใต้ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษา ให้บริการสื่อตามแนวการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับคนพิการ มุ่งเน้นโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมของคนพิการทุกประเภท และส่งเสริมเทคโนโลยีและองค์ความรู้ในการผลิตสื่อการศึกษาของคนพิการ อาทิเช่น หนังสือเสียงสำหรับผู้ด้อยโอกาสในการเข้าถึงสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออักษรเบรลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บกพร่องทางการเห็น รายการวิดีทัศน์ รายการโทรทัศน์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้พิการประเภทต่างๆ เช่น บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน บุคคลออทิสติก และบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและการเรียนรู้ สิ่งพิมพ์ เช่น บทความวิชาการ งานวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาของคนพิการ หากคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการมีข้อสงสัยสามารถติดต่อขอทราบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สื่อการศึกษาเพื่อคนพิการ โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ ถึง สี่สิบ ต่อ ห้า สอง ห้า ห้า สี่ ห้า ครับ
สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ หลอมรวมคนพิการเป็นหนึ่งเดียวกับสังคม